มารู้ซิว่าจะได้สี่จะได้กี่กระสอบเด้อเอา ลุ้นหัวลุ้นก้อยจะได้กี่กระสอบ
เอาเต็มพูดนะ
ปีนี้เขาเอ็ดหน้าขี้ขาทำไปลงขยา มีพ่อกินเซ็ไปหายืมน้ำในโมนี่ละ ช่วยน้องช่วยนุ่งเลยเด้อ พี่ลูกจักกระสอบกะ
เอามาจากสอบสอบสอบ
แต่มาอยู่บ้านปีนี้เรามีแต่ข้าวน้ำมุง
ข้าวเก้าก็ยังปิดสิบ
โอ้สาธุ
ตะหมอกเหรอ
พี่โตตะมกบ่
มีได้ที่โต๊ะแล้วเราเอา
คือมีเหลือเป็นสาวโลดนะโบกดอกโบกต้น
ไม่เขามีขายต้องกระทุนแล้ว
ขายชิโรอีเบะ
ไม่ขายแล้ว
โอ้ย เธอละสองหัวนั่นนะ
ไม่
สาธุ ไหลมาหน้าโถนเบิดเขา ทั้งขายทั้งเกียกทั้ง
ขาย
ปีนี้สี่สิบกระสอบโอ้หน้าสามไฮได้สี่สิบโล
ยังอยู่เด้ข้าเจ้าเด้
โอ้ ข้าเจ้านะก็ไม่ได้เสมอได้เฮ้ย
ก็ยังพ่อกินอยู่เด้สี่สิบ
ฮะ
ทุกค่อยก็สี่สิบได้ปีไก่
แล้วว่าสองคน
น่าจะวิ่งก็ไปกรุงเทพ
โอ้ย
โอ้ย
ตายกลับนี่แหละ
นี่มันก็พอกินก็เหลือพอแล้ว
งาน
กินเมิดบ่
อืม
พี่กายก็ได้ห้าสิบ
ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้กินข้าวนะ
พี่กายก็ห้าสิบหนึ่ง
ห้าสิบบ่
โอ้ยยังเรา
ข้าวเหนียวได้ห้าสิบพี่กาย
เออข้าวเจ้าอีเนาะ
ข้าวเจ้า
เอารถแผลเขาออกไปแล้วบ่
กินสลักินเมิดดำกิน
โอ้ยฉันพอกินนะมันก็เลยระเบิดหัวหน้าเอ้ย มืออื่นมือฮือกันแล้วมันมามือละถ้วยอ่ะละโมเอ้ยมีพอกินแต่ มันตาย ไปกินน้ำเจ้านั่นแหละมันคือตรง
ไม่เมิดดอกกินซื่อ
ตรงเหลือ
เอาใส่นี้หน่อย
เออเออ เอาจะได้พูดเนาะยังมี
พอพอ
มาตีให้สิ
เต็มตัวนี้เต็มอยู่ว่าลุ้น พอดีกระสอบจ้ะยังพอดีงาม โอ้ทิ่มเต็ ภูเขาไม่ใช่พวกเราอะแม่ สิ่งรถภูเขาขวานเรา
ทางงาทางข้าวก็ได้ซ้ำนี้
อืม ปีหน้าเอาไหม มีได้ปีนี้กับปีหน้า
บอก ปีหน้าแห่งหนักกว่าเก่าอีเบิร์ดแหง
ยาลาม ยาลามแบบ ของเรา จะเก้าอะไรสี่สิบห้าหัวเราว่าได้สามสิบปี
อืม ดินมันไม่ค่อยดีป่ะ
ยักเราว่าฝนห้ามเกสรมันมันไม่ได้หรอ
เลย ไม่เกี่ยวกันละ เกสรเกสรเลยวะ ครับ
ฝนตกห้ามโพดแล้ววะ
ไม่ออกไปดูนาสักที
เราชอบนับแล้วบ่
เด็กจิ๋วไม่ได้ออกไปนาสักทีเลย ไปได้เราก็ไม่ได้เห็นอย่าง
ได้ละ
ไปนั่งยิงอยู่หั่น
ไม่เขาก็ได้ขี้ดินนะฮะดิ ถ้าไม่ได้ขี้ดินแล้วได้กินบ่เขา
ขนาด ขนาดหว่านปุ๋ยสองคู่เอาผสมก็นั่งสาวอยู่หั่นแหละครึ่งมือยังไม่ทันได้หว่านอยู่ แงงสาวอยู่หั่นเผลอป้าดเจ้าเหรอ กินได้กินขวบมันเข้ากันเบิดแล้วไปนั่งสาวเล่นอยู่
รับคนคะ โอ้ได้น้อยกว่าไตรถไถบักง่ายนึง
สาธุ เอาดอกมาอีกแมลง
อืม
มีเต็มภาคสาม เอ้า
เอ้า
เออเออจะโชคนะ
ปีงามเฮ้ย นี่
เหลือจะสอบห้าสิบ
นับรู้ เอามามา
ป้าแห่งรูปยับเยินยับเยิน
เอาซาเล้งมาใส่กัน
เออก็มีหลายเฮ้ย
ได้สี่สิบสี่
มีกี่วะ
โอ้รูปหลายจัง เอา
เด้ตัวรุ่นเด้อ
ว้าวรูปเป็นสิบคุณอาตมอกเอ้ย
จะย่ามันแล้ว
พวกปีครบเดือนแล้วเนาะ
ผมไม่ได้ทำนี่ผมไม่เคยไปเก่าไปเห็นมันสี่
อืม
ขอบคุณเทวดา
เออรักษาให้
ป้าเลยเป็นสิบ
ทิปบ่เฮ้ย
ได้สี่สิบเอ็ดโชค
อืม
ห้าสิบนะหนึ่งสอง สาม
ให้ตะกร้าให้ตะกร้าอีกสองกระสอบ
สี่ ห้า เจ็ดแปดเก้าได้สี่สิบเอ็ดกระสอบอ้าวหลั่นละ
นี่เด้ตัวนี้เด้ค่ะ
นั่นแล้ว
บ่นับบ่แล้วเนาะ
เออ กระสอบห้าสิบกระสอบยังว่าเหลือเก้า
สี่สิบเนี่ยอยู่บนรถสามสิบหก สองสามสามสิบหก
เจ้าเขาก็ได้บางสิบนี่บ่โอ้
โอ้กว้างอยู่ได้แต่เก้าเด้ได้เสยเขาจะเอา
มันมีเสมอไร สรุปแล้วนะ ได้สี่สิบเอ็ดถุงปุ๋ยนะข้าวเหนียวนะ ค่ะ เดี๋ยวเลี้ยง นึ่งแจกเลี้ยง เอฟ ซี เลย